เดี๋ยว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 สวัสดีครับ
โอเค
ครัวดีดี อี พี สองกลับมาแล้วครับ เออวันนี้ทำอะไรเหรอครับผม
อ่า นักบินอวกาศครับ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมากินน้ำสไลด์กันให้ดูกันนะครับ
ใช่ครับ รสชาติเหมือนสไปซ์ครับ
ทำไมคุณรู้ครับ
เคยแดกครับทุยไม่ใช่
ไม่ใช่แม่เราเฉียบเหลือเกินนะครับผมอ่าอันนี้อันนี้จะทำเมนูอะไรครับผมวันนี้
เบอร์ ผัดมาม่าพิสดารครับ
ขั้นแรกนะครับของการทำอาหารทุกครั้งคืออะไรครับผม
หาวัตถุดิบครับ ถ้าไม่หาวัตถุดิบมันจะทำอะไรล่ะครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นครัว business class นะครับผม
ใช่ครับ
ครบครันทุกอย่างครับ
แต่ไม่พบผู้หญิงครับ หาผู้หญิงยังไม่เจอเลยครับตอนนี้
โอ้น่าเศร้ามากเลยนะครับโอ้ลูก
โอ้โหคมจะโอ้
เออ ตุ้ย
อันดับแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนครับ
วันนี้อาจอาจจะมีขาดไปหนึ่งคนนะครับ
อ่าคนเติ้ลกินผักไหมครับ
เอ่อเอ่อกินหมดครับผม
โอเคครับ
นี่โดยเฉพาะผักนี้ครับอยากได้มากเลยครับผม
วัตถุดิบ อ๋อไม่ได้ครับ อันนี้เขาปลูกครับ
อ๋อเขาปลูกนะครับ แล้วผักแล้วแล้วผักที่เคยอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วครับ
วัตถุดิบนะ อ๋อไม่รู้ครับ เอาไปเป็นปุ๋ยครับ เอาไปเป็นปุ๋ย
อ๋อแบบไปแน่
นี่วัตถุดิบครับ
วันนี้ผัดมาม่าครับผม
ผัดมาม่าก็ต้องมีมาม่า
ผัดมาม่านะครับผมผัดมาม่าพิสดารนะครับ
แล้วก็
แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำเอ่อ
ขาว ขาวครับ
สีอะไร
นะ
มันสีอะไร
แต่มันจาง
เฮ้ย
มันไม่ข้น
เฮ้ยเฮ้ย
ยา
นี่นี่
แล้วก็ภูเขาทอง
อันนี้อันนี้คืออะไรครับ
ดอกทอง
มึงด่ากูเหรอ
ไม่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 ได้อะไรจริงแล้วก็
อีดอก อันนี้ซีอิ๊วขาวแน่ๆเลยครับ
นี่ ซีอิ๊วดำ
โอเคครับซีอิ๊วดำครับ
แล้วก็ น้ำมันหอยน้ำมันน้ำมันหอย
โอ้โห
อ่า
อ่า อันนี้ใช้หอยเล็กกับหอยใหญ่ครับ
ฟองชูรส
ไม่ไม่เล่นมุกกับกูเลยเหรอ
อ่า ว่าหอยเลย
ไอ ใช้หอยใหญ่หอยเล็กครับ
หอยอ่าหอยนางรมครับ
อ๋อหอยนางรม
ครับ แป๊บนึงครับแล้วผมเอา
อะไรครับผมเอาอะไร โอ
ผักเหลือ้จากการกินอ่าจิ้มจุ่มมาครับ
ได้ อ๋ออ๋อนี่คือแบบหอ
ใช่แล้วครับเหลือจากการจิ้มจุ่มมา
แม่นะครับวันวันนี้เราอยู่กับกล้องพิเศษนะครับ ชัดกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับ
ครับ นี่ คือมึงต้องไป
เฮ้ยเอาวัตถุดิบลับเหรอ
ใช่แล้ว
What is it?
ขอพระบิดาโดยตรงส่งตรงจากพระบิดา
What is it? เดี๋ยว ไปแล้วไปจุ้ย น่าอร่อยนะครับ
ต้อง
วันนี้ถ้าเสียงไมค์แปลกๆนี่ไม่แปลกนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ใหม่ไมค์มันดีเกินไปนะครับมันตัดเสียงนะครับ
ทีนี้วัตถุดิบสุดท้ายก็คือ พริกนั่นเอง
รู้นะอร่อยมาก
กี่เม็ดครับ
อ่า
เป็นแบบนี้
เม็ดเดียวพอ
ฮะ
สอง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 
สามดีกว่า
โอเคสามก็สาม
แล้วมึงจะถามทำไม
อะไรวะ อันนี้เราใช้เราใช้กี่ห่อครับ
นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ
เราใช้ห่อเดียวใช่ไหมครับ
อืมเอ่อน่าจะห่อเดียวนะครับถ้าเอาวุ้นเส้นคือมันต้องแช่น้ำหนักขี้เกียจโหลด
อ๋อ ผมว่าเราควรที่จะ ไปหาเพิ่มนะครับ
อืม เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันเดินไปไหนไม่รู้นะครับมันเดินไปไหนก็ไม่รู้อ่ะมาละ
ครับผมไปขโมยขนมเด็กมาแล้ว
อ่ามันเข้ากันได้นะครับประเด็นคือเอ่อเผ็ดอยู่แล้ว
แล้วก็เผ็ดอีกครับ
เผ็ดตืม แล้วก็
ครับผม หอมหอมกระเทียมฮะเวลาเวลากินกระเทียมปุ๊บไปคุไปคุยกับใครนี่คือปากมันจะแบบโอ้โหสากีเลยครับ
ใช่หอม
หมีครับหมี นะอันดับแรก
อันดับแรก
เอาหัวเขียวออก งงอ่ะที่หัวเขียวคืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าเราจะ What the fuck What is very idiot
นะ นี่คือวัตถุดิบนะฮะส่วนอุปกรณ์ก็ม
ครับ วัตถุดิบวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับผมอ่ะอีกรอบ
ี นะ นี่น้ำมันมาม่ากระเทียมพริกซอสปรุงรสแล้วก็ผัก แล้วก็น้ำเปล่าครับ
โอเคครับผมอ่ะ
ครับผม ถามว่าน้ำเปล่ามันไว้ทำอะไรก็ไว้ทำเส้นอ่อนไงคุณจะไปผัดตั้งแต่เส้นมันแข็งอยู่
อ๋อ ใช่
มึงแดกคนเดียว โอเค
นี่ไงนี่ไข่ต้มใหม่นี่
อุปกรณ์ โอ้ยคนต้มไว้ต้องล้างซะหน่อย
ล้างอีกแล้วนะครับผมความสะอาดต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
วันนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับทางในครัวนะครับเพราะว่าอ่า เพราะว่ามีคนขี้เกียจมานะครับผม อืม
อะไรไม่มีอะไรหรอก
ไม่ใช่ครับเขาก็ เขาก็ ใช่เขาก็แค่ล้างหม้อนะครับ ไอ้หน้าหม้อ
ไอ้นาย
ในหน้าหม้อไงนี่อันนี้หลังหม้ออันนี้หน้าหม้อเออ
อ๋อหน้าหม้ออ๋อ หน้า
<laughs> มุมกล้องอาจจะแคบๆหน่อยนะครับก็นั่นแหละครับไม่มีเลนส์วายไม่ได้เอากล้องกบไม่ได้เอากล้อง action camera มานะ
แล้วก็ถึงเนื้อต้องล้าง
โอ้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ขอขอไปในความไม่สะดวกในเมื่อกี้นะครับ
ครับ
อ่า เมื่อกี้เอ่อมีผู้สูงส่งโทรมาถามนะครับว่า อ่า เมียเฮือนหรือยังนะครับยังนะครับ
นะ
อะไรต่อครับ
อุปกรณ์อุปกรณ์สุดท้ายก็มีครก
อนุว่าหม้อหุงข้าว
ครกครับกับสาก สากกระเบือรู้จักบ้าง
ไม่รู้จักครับไหนครับ
เนี่ยมันจะจิ้มตามึงแล้วเนี่ย
กำพริกแล้วครับจังหวะนี้ แล้วก็ โอ้โหนึกว่าจะ
นะ
คว้างลงไป
ไม่กว้างครับ
เฮ้ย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 โยเออเออโยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
โอเค
นาทีแล้ว เอามาล้าง
แล้วก็ล้างนะครับ นี่ครับนี่คือความ เราจะเวลาทำอาหารเราต้องสะอาดนะครับ
อะไร
อะไรไม่มีอะไร
อะไร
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 ไม่มีอะไรแค่ขำไม่เฉย
เออ
คิดอะไรเยอะแยะวะกล้องก็เอียงเหลือเกิน
มา มับ
มับ แปะชืบชาบเช็ดชืบอ่ะครับ
มา เปิดเตาแก๊สต้มน้ำ พอน้ำเดือด
เย โด
ลองดูซิในตู้เย็นมีวัตถุดิบอะไรเหลืออีกไหม
ไข่ไงล่ะ
นี่
อุ้ย
item item หลับอีปิดนี่
ไอเทมลับเฮ้ยอันนี้ระดับมิสเบต business class เลยป่ะเนี่ยเฮ้ย
เออ
โอ
โอ้
้
ใส่เมื่อวานครับ หวังว่ามันจะไม่เสีย
ชิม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  ยำยำ
แดกได้
อย่าตอนนี้กูยังท้องเสียไม่หายเลยนะเนี่ย
แดกได้
หน้าตาไม่น่าเชื่อมั่นเลย
แดกได้
นั่นไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ เราก็จะทำการต้มน้ำครับแล้วก็ ยำชี งานการทำยังครับ
ไม่ทำครับ รู้
นี่บ้านเขารวยนะครับผมดูครับมีช้อนทองด้วยครับ
ใช่ มันก็แค่สแตนเลสเคลือบสีทอง
ครับสี ที โอ เอ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ซุย
โอ้ดี เนี่ย มันจะล่อออกหมดแล้วนี่
เย่โฟกัสไม่ไม่ไม่โฟกัสให้ด้วย กล้องโทรศัพท์มันดีจริงๆ แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนแบตเหลือสิบสองแล้วครับจังหวะนี้ต้องรีบแล้วครับ อะไรเนี่ยโฟกัสไม่โฟกัสอีกแล้ว ลิงครับละลายช้าเหลือเกินครับเส้นดีเหลือเกิน
แล้วระหว่างรอเตรียมผักดีกว่า
แล้วก็คว้าถ้วยออกมาครับ
ใส่ผักอะไรดี
เอ่อใส่ผักอ่ะ
กะหล่ำ
มีมีผักอะไรไม่รู้ครับมีผักกะหล่ำด้วยนะครับผม
ผักกะหล่ำ อันนั้นก็ใบโหระพา
ใส่ใบโหระพาใส่กะหล่ำด้วยนะครับ
หล่นรองเท้าไปแล้วคุณ
วิ
ถ้าถ้ามีผักกาดคือจะดีมากแต่ไม่มีมีแต่กะหล่ำ
น่าเสียดาย
มีกะหล่ำไปก่อน
อันนี้เมนูวันนี้กี่บาทครับฟรี
อ่าฟรีครับนี่คือของเหลือครับ
อ่าสอบอ่าแล้วมาม่านะครับ
มาม่าของพี่ซื้อมาครับ
ไปโดมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วไปโดของพี่มา
แย่มากเลยครับนิสัยไม่ดี ของสั่นนิดนึงนะครับไม่มีการสั่นนะครับผม มันเส้นจะเริ่มละลายแล้วนะครับ อันนี้เป็นเส้นอะไรครับผมเส้นอะไรครับ
อ่าเส้นอ่า
เส้นใหญ่ไหมครับ
อ่าไม่ใหญ่ครับ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
มันอ่า มันคือพยาธิตัวตืดครับ
ไม่ ก็คิดได้เนาะ ครับเส้นเริ่มสุกแล้วนะครับแล้วก็เตรียมผักครับเตรียมจริงๆด้วยนะครับ
รอ
รอ ต้องคนให้น้ำเปล่ามันเข้ากันนะครับผม แต่ทีนี้ก็มาที่ drinks
เส้นมันเย็น
น้ำนี้เป็นน้ำที่กรองแล้วนะครับผม สามารถกินจากก๊อกนี้ก็ได้นะครับเพราะมันมีเครื่องกรองอยู่นะครับ แล้วคุณจะเอาใส่ไหนครับ
ใส่ ใส่น้ำหม้อทิ้งไว้น้ำหม้อก่อน เบอร์
เบรอ หมดเบรอ
เออ
หล่นเลย
เบอร์
เบรอเบรอวู ประเด็นคือก็ก็มีที่ที่แบบมันอันนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยทำแล้วเส้นมันเล็กเกิน โอเค
โอเค
แล้ว ไปก็ ฮะผมไม่ใส่น้ำมันเลย
นะ หมดขวดเลยใช่ไหมครับโอ้เยอะไปไหน
ไม่ครับ โอ้ยนี่ไม่เยอะเลย
นี่ โอ้แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้ไม่ก็
แล้วก็
ถ้ากล้องเปลี่ยนไปก็ให้รู้นะครับ ว่าใช้โทรศัพท์เพื่อนถ่ายต่อนะครับ
แบตกูก็เหลือน้อยเหมือนกัน
ชาร์จไหมครับตอนนี้
ไม่ช้าครับ
เอาเคลียร์ละ
ไม่เป็นไรครับแบตผมถึกครับ
แบตแบตคงจะไม่หมดเหมือนตอนที่ลงคลิปไปล่าสุดเนอะถ่ายดีแบตหมดเลยนะเย่ น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะครับผม
ช้อนครับช้อน
เย่ช้อนทองว่ะยังเอา
ไปดู
เย็ด
เลือกกู
ผมผัดแล้วนะครับมาม่าก็เผ็ดนะครับ พริกก็ใส่เข้าไปอีกนะครับ
ลงช่วยกันนะครับปิดประตูหน่อยครับเดี๋ยวคนข้างนอกเขาดู
โอเคครับ เราไม่คิดจะแบ่งปันเลยเหรอครับ
ไม่เป็นไรครับ
เปิดเครื่องไม่เออเสียงดังเนาะ
เออครับต้องเสียงครับ
เออเอาไงดีครับเปิดเลยไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
มันจะหอมเกินไปนะครับ ต้องเฮ้ยต้องทำแบบนี้ซอฟไปไง
อ่ะใส่เส้นไปเลย
ยัดยัดทางนี้เลยโอ้
เราจะปรับเป็นไฟก่อน
อ่าคนนี้ยังโสดนะครับผมทำอาหารเป็นนะครับเรียน
ปรับเป็นไฟอ่อน
เรียนเก่งนะครับผมวาดรูปเป็นนะครับทำเพลงเป็นด้วยนะครับ
ใส่น้ำนิดนึงนะครับ แล้วมันจะติดปัญหา
อันนี้ โอ้ ติดแล้วไปแล้วผมว่าติดแล้วนั่นนะ อ่าติดซะแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ อ่าโอเคใส่
ใช่เลยครับ ใส่ ซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ใส่ซอสดำนะครับผมเมื่อกี้ การผัดนะครับเราจะไม่ใช้เครื่องปรุงมันทุย
ใช่ครับ
ใช่อ่ะ หอมหอมหอมนะครับผมต่อไปก็ซีอิ๊วดำนะครับผมหยอด หยอดเหมือนแบบเออให้มันมีอะไรนะครับผม แล้วก็ผัดนะครับผัดโอ้โหผัดโอ้โหเย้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 ลองลองทำเหมือน อี พี หนึ่งดิ
อ๋อมันมันไม่ได้ครับมันเป็นเส้นครับมันไม่ได้กอดกันเป็นก้อน
แล้วก็ใส่ครับซีอิ๊ว
อ่าหอยนางรม
อ๋อหอยนางรมครับ หอยนางรมดำนะครับผม โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับผม
ใส่น้ำ
ใส่น้ำอีกแล้วนะครับผม ไม่ลองใส่น้ำเย็นดูอ่ะเผื่อมันจะทำให้เส้นนุ่มขึ้น
ครับ
เออใส่จริงๆด้วย ผัดต่อครับแล้วก็ผัดต่อนะครับผม รู้สึกว่าถ้าจะล้างนี่ต้องขัดยากแน่ๆเลยนะครับใส่อะไรครับผม
ใส่ผงชูรสกับรสดีครับ
มันต่างกันยังไงครับ
อ่าต่างแค่ชื่อครับ
แล้วก็คือมึงก็จะใส่ ทั้งสองอัน
ครับผม
เดี๋ยวจะไม่พอนะครับ ใส่ไปใส่หมดเลย
อ่าเกรงใจครับผมกลัวเพื่อนเข้าลำบาก
อ๋อ
อ่าอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คือ
ผักนั่นเองนะครับผมวีลงไปแล้วนะครับผม
ผัก
ว่างลงไปนะครับผมแหมเริ่มติดกระทะแล้วนะครับผมอย่างวันนี้ต้องรีบคนเร็วกว่านี้นะครับคุณเปิดไฟแรงนะ
เบรอ
เอาเด่นไปละหนึ่งครับ
จริงครับ
วันนี้เรามาแบบเงียบๆงอๆนะครับอาจจะไม่ไม่ค่อยหานะครับผม แล้วก็
ก็ตามด้วยส้มตำ
ใส่สูตรเด็ดนะครับผมกัดไปเนื้อหนึ่งนะครับ ปูดบีบเข้าไปครับทิ้งหนึ่งครับแล้วก็กัดนะครับแล้วก็บีบไป ปูดนะครับผมโอเคบีบเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผัดต่อครับผมจังหวะนี้เริ่มติดกระทะแล้วครับเราต้องผัดเรื่อยๆนะครับผมห้ามหยุดผัดนะครับผมโอ้ผัดเข้าไปครับผมจังหวะนี้โอ้โหอย่างอย่างสุดยอดมากเลยครับผมเราปิ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ อ่า การเคาะเพื่อเรียกให้กระทะมาตื่นนะครับผมตรงนู้นมันติดหมดแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม ติดก็ใส่น้ำ
ขวา
แต่ติดใจเธอนี่ติดไม่ได้นะด้านนั้น
ติดใจเธอไม่ได้ครับเพราะเธอนั้นติดอะไรครับ
เบลอ
เอาใส่นั้นไม่ได้ ผัดครับผมผัดครับแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับแบตเหลือแปดแล้วนะครับผมโอ้โหตรงนู้นมุมนู้นติดนะครับผม โอเคครับอ่าโอเคครับผัดได้สักระยะหนึ่งนะครับใส่ผงปรุงรสที่โคตรเผ็ดเข้าไปนะครับแม่งอย่างนี้ก็เผ็ดอยู่แล้วนะครับ ผมว่าซองครึ่งจะดีสุดนะครับ
ได้ครับ
เท่าที่ผมเคยกินมาม่ามาซองครึ่งจะดีสุดครับไม่งั้นเดี๋ยว เค็มแป๊ตายนะครับผม อ่าเริ่มติดครับต้องรีบขูดนะครับผม
ติดแอร์
ฮะ เอาติดแก๊สติดอ่าเคาะอีกแล้วครับโอเคอ๋อเพราะว่ามันติดตะหลิวไงครับผม ติดไฟครับอ่าสุกแล้วครับอ่าเรียบร้อยครับใส่จาน ใส่จาน
ถ้วยครับ
จานกับถ้วยเหมือนกันแหละ
เบลอ
เบอ
แล้วก็อีกวัตถุดิบหนึ่งที่เราลืมไปไม่ได้
อะไรครับ
เนื้อไก่ไง
อ๋อที่เตรียมไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เอาช้อนมาขูดออกหน่อยก็ดีนะครับตะหลิวนะครับ
ครับผม ไม่มีช้อนครับเราจะเกลี่ยไปก่อน
เซะครับเซะออกมา
แซะครับ
โอเคขอบคุณครับที่เล่นมุก เอาเอาเอากูกมานะครับผม
นี่
อ้าวไม่เล่นละทีนี้
อะอะไรครับ
เอากูกมาไงก็เอ้ยไก่อะไรอย่างเงี้ย
เบลอ
เบื่อเบื่อ อืมอ่ะเดี๋ยว เอา จะควงเล่นนะดู เอ่อ YouTube ไม่ชอบมีดนะครับผม
ครับผม
ปาดครับผม จื้อเข้ามือไปแล้วหนึ่งโอเคเลือดไม่ไหลไม่เป็นไร
อ๋อมันเป็นเลือดไก่ครับ
อ๋อเลือดไก่อ๋อนี่อันนี้แบบ
นี่ไก่ไก่ไม่สุกครับ ล้อเล่นครับ
ไม่แน่นะครับ อ๋อแบบไก่มีเดียมแร
อืม
ใช่ไหมครับมีเดียมวิวหรือเปล่าไก่มีเดียมวิวใช่ไหมครับ
ครับ
ครับรู้รู้เรื่องไหมเนี่ย ก็เขาก็ปาดไปเรื่อยๆนะครับมุมกล้องไม่ดีขออภัยด้วยนะครับ
เบลอ
เบื่อ ปาดไก่ครับปาดไก่ปาดปาดไปปาดไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมเอากระทะไปแช่น้ำนะครับ
ครับผม
นี่ครับวีบปึ๊บ
อืม
แทนที่จะเอาผัดพร้อมกันนะครับผมเขาก็มาใส่แยกนะครับ เพื่อให้แบบมี
นะครับ
texture ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับผม
แล้วก็มา
คน
ปูยีปูยำกันครับ
แล้วก็ใส่น้ำอีกทุย นี่ครับ คุณคิดว่ามันจะออกมาเป็นรสชาติยังไงครับ
มาไม่แดกครับ
เดี๋ยว ตัวเองทำได้แน่ อ้าวไปแล้วหนึ่ง
เพราะว่าผมเป็นหมาครับไปปรึกษาเขาสุดท้ายเขาก็กลับไปคบกันเหมือนเดิม คมครับ
คมเหลือเกินครับคมกว่ามีดก็ กินเข้าไปแล้วครับ
อืม มาครับตามคนเติ้ลครับ
ครับผม
ให้ผมถือให้ มันจะไม่ได้กองโตก
อ๋อไม่เป็นไรครับตกเยอะนะครับ ใช้ตะเกียบไม่เป็นครับ
อย่าดูตึงเกิน เป็นไงครับ
อืม
ขี้แต
ไม่ได้
ก
แต่ไก่เย็นไปนิดครับ
ครับผมไก่ช่องฟิตเฮ้ยไม่ใช่ไก่ตู้เย็นครับ
ไก่ครับ นี่ครับเล่มนี้ครับ
นี้เรามา
โอ้ยโน่ครับผมเดี๋ยว ปกคลิปครับปกคลิป
หรือว่าทางนี้ทำดีนะครับ
เดี๋ยวครับ อันนี้ครับ
มันก็ดีกว่าเห็ดเข็มทอดน้ำน้ำหอยเนาะ
เห็นคลิปตอนน้ำมันหน่อย
โคตรเจี๊ยเลย
โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
ก็จะ เชี่ย
นะ
เชี่ย
นั่นเด็ก
เฮ้ยโอ้โหเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เมื่อ
subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมโอเคไปกันนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับโอเคครับบ๊ายบาย อุ้ยฟาดกล้องแรงไป